สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a deck นะมาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อความรักคนโสดนะ ประจำวันที่1ถึง15 เมษายนนี้นะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะมีกองไพ่มาให้เล่นด้วยกันทั้งหมด4กองนะคะ วันนี้เริ่มจากกองนี้นะกองที่1กองที่2กองที่3แล้วกองที่4ก็ขอให้ทุกคน ทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงตัวเองนะว่าแบบความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ก็คือกองนี้เนาะ โอเคเรามาเริ่มกันสำหรับ คนที่เลือกกองแรกนะคะ <coughs> เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณไม่ก็ คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีราศีกุมนะคะ ราศีสิงห์นะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็เมษนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะมีกุมสิงห์มีนกรกฎพิจิกเมษนะคะ มีเลข9เลข23เลข17เลข40เลข5นะคะ เป็นวันเกิดนะ เป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือ คนที่ จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณชอบได้หมดเลย ขอดูชีวิตเนาะของคนที่เลือกกองที่1นิดนึงนะคะว่า ชีวิตของคุณนะทั่วไปนะคะ1ถึง15นี้นะสำหรับคนโสดนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะเด่นในเรื่องไหนนะคะ มาดูกันนะสำหรับ คนที่เลือกกองแรกนะคะ เป็นไพ่ไนท์ดาบนะ อาจจะเป็น อะไรที่ตัวคุณเองค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังกับการทำงานหาเงินมากๆนะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะไพ่ไนท์ดาบขึ้นเนาะอาจจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะ เข้ามาเยอะแยะมากมายเนาะให้คุณต้องแก้ไขต้องจัดการนะคะ ก็เห็นว่าตัวคุณเองก็ยังโสดเนาะแล้วก็ค่อนข้างมีความสุขนะคะ กับชีวิตของตัวเองนะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้พร้อมเปิดใจให้ใครง่าย ๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ คุณค่อนข้างมีความสุขนะกับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเอง9เหรียญตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะแล้วก็ เหมือนจอยอะกับชีวิตนะคะ แต่เรื่องงานอะอาจจะมีปัญหาเข้ามาเนาะให้ต้องจัดการแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งอะค่ะ คุณก็ค่อนข้างแบบจัดการปัญหาได้ดีมากๆนะคะ ตรงนี้มาดูกันว่าแล้วความรักของคุณนะ1ถึง15 เมษานี้นะคะจะเป็นยังไงเนาะได้ไพ่ Hierophant 8เหรียญนะคะ8ไม้เนาะ2ไม้แล้วก็1ดาบโอเค จริงๆแอนมองว่าตัวคุณเองน่าจะค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังกับการทำงานจริงๆนะ <laughs> ในเรื่องของความรัก ถามว่าเด่นไหมไม่เด่นเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามีโอกาสนะคะที่จะมีคนไกลต่างชาติต่างภาษาเนาะหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นคิงถ้วยก็ได้นะคะที่เข้ามาเนาะเข้ามาหาคุณนะคะเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณเนาะตรงนี้นะคะอาจจะมีการแบบทักติดต่อสื่อสารมาบางคนมากันผ่านเรื่องงานนะคะตรงนี้ที่เห็นเนาะซึ่งคนนี้เป็นลักษณะของคนที่มีระยะทางจากคุณนะคือถ้าไม่ได้เป็นคนต่างจังหวัดก็เป็นคนต่างประเทศเลยนะเป็นคนที่นิ่งสุขุมนะคะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆบางคนเป็นไปลักษณะของคนที่แบบอาจจะดูลุกเจ้าชู้หน่อยๆเพราะว่าด้วยความที่แบบเป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวเองนะคะนะซึ่งมีโอกาสเนาะที่เขาจะมีการส่งข้อความมีการทักข้อความมาหาคุณตรงนี้นะคะไพ่มันขึ้นหนึ่งดาบมันมีการสื่อสารบางอย่างมาหาคุณตรงนี้เนาะแล้วก็แอนมองว่าตัวเขาเองน่าจะแบบมีการส่องมีการดูชีวิตคุณนะคะเขาชอบนะความที่คุณเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนที่อยู่ในกรอบระเบียบประเพณีเป็นคนที่ฉลาดนะคะมีความรู้ปัญญาเนาะเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษบางอย่างที่เขาเห็นแล้วเขาชอบนะคะซึ่งเป็นไปได้สูงว่าคุณกับคนนี้อาจจะดีลกันเนาะในเรื่องของงานนะคะตรงนี้แล้วเขาแบบเข้ามาสนใจคุณนะ ก็มีโอกาสที่จะมีเข้ามาแต่ตัวคุณเองอะใน1 ถึง 15เนี้ยคือเป็นลักษณะที่ค่อนข้างโฟกัสที่ตัวเองมากๆนะคะมีราศีพฤษภด้วยนะที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะนะแล้วก็อาจจะอยากทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรแบบนี้หรือบางคนมีความคิดที่อยากจะเรียนต่อพี่แบบเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะอยากจะเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ยได้นะคะเป็นวิชาเฉพาะที่แบบคุณอาจจะทำงานหรือว่าคุณสนใจอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะแต่บอกเลยว่ามีคนจะเข้ามาสนใจคุณนะคะเข้ามาชอบคุณเนาะตรงนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งไพ่นะคะไพ่นางฟ้าเนาะ จริงๆแอนมองว่ามันน่าจะมีคนที่เขาค่อนข้างแบบเข้ามารู้สึกดีเข้ามาชอบคุณมากๆแหละนะคะนะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่เขาอะสนใจคุณมากแล้วก็มี passion มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆนะคะตรงนี้เนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นพลังงานในบางคนที่ยังไม่พร้อมนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะบางคนเป็นลักษณะที่คุณอาจจะยังไม่ลืมความสัมพันธ์เก่าๆหรือคนเก่าๆก็ได้เนาะมันเลยทำให้ตัวคุณเองยังปิดใจนะคะให้กับคนที่เขาเข้ามาได้นะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะนะก็จะประมาณนี้เนาะโอเคเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะว่าความรักของคุณนะคะคนโสดนะ1 ถึง 15เมษายนนี้นะความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะก็คือกองนี้เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะของคุณไม่ก็คนที่ เขาจะเข้ามาสนใจคุณเนาะอยู่ในราศีอะไรได้บ้างนะคะ มีสิงห์นะ มีพฤษภกันมังกร มีราศีกันนะคะ ราศีตุลนะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ มีสิงห์นะ พฤษภกันมังกร กันพิจิกแล้วก็ตุลนะคะ มีเลข1เลข19เลข11เลข38แล้วก็เลข18นะคะ เป็นวันเกิดนะ เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือคนที่เขาจะแบบเข้ามาสนใจคุณชอบได้หมดเลย ขอดูพลังงานชีวิตของคนที่เลือกกองที่2เนาะ1ถึง15นี้นิดนึงนะคะว่าตัวคุณเองพลังงานชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ จะสนใจโฟกัสเรื่องอะไรอยู่บ้างนะคะนะ มาดูกัน1ถึง15นี้นะ ชีวิตของคนโสดที่เลือกกองที่2เนาะ8เหรียญนะคะ ค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังกับการขยันทำงานเนาะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะที่มีปัญหาในเรื่องของเงินเนาะตรงนี้นะคะ เข้ามามันเลยทำให้คุณแบบต้องขยันมากขึ้นนะได้เนาะ มีโอกาสเนาะที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือมีการประกาศเนาะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เนาะ หรือว่าบางสิ่งที่คุณทำมาตลอดทุ่มเทมาตลอดแล้วคุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วอะ่ะ มันอาจจะส่งผลให้คุณได้เห็นเนาะถึงความสำเร็จนะคะ ที่จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นได้เนาะตรงนี้นะคะ กับการที่แบบคุณลุยสู้เต็มที่มานะคะสำหรับ คนโสดเนาะที่เลือกกองนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นพลังงานของการที่แบบคุณทุ่มเททำมาเนี่ยมันไม่สูญเปล่านะ มันกำลังจะดีขึ้นนะคะนะตรงนี้เนาะกับการที่คุณอดทนอย่าเพิ่งท้อนะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งเซ็งเนาะเพราะว่าแอนมองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกำลังจะส่งผลนะในความสามารถของคุณในความเก่งของคุณตรงนี้นะ มาดูกันว่าแล้วความรักของคุณนะคะ จะเป็นยังไงเนาะสำหรับคนโสดนะ ที่เลือกกองนี้จริงๆมองว่าตัวคุณเองน่าจะค่อนข้างแบบโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าในเรื่องชีวิตของตัวเองมากกว่านะคะ แต่ว่ามีคนที่เขาแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่นะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้เนาะเป็นลักษณะของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะที่เขาแบบมีความสนใจคุณ อาจจะมีการแอบส่องแอบมองแอบติดตามชีวิตคุณผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะไม่ได้สนใจเนาะเพราะว่าตัวคุณเองเป็นลักษณะที่อาจจะโฟกัสในเรื่องของการหาเงิน การทำงานพิเศษบางอย่างตรงนั้นมากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะค่อนข้างเบื่อเบื่อเหนื่อยๆกับเรื่องงานด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมองหาแบบงานอดิเรกใหม่ๆบางอย่างที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ หรือเป็นในสิ่งที่คุณชอบนั่นแหละที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณตรงนี้นะคะ เหมือนคุณโฟกัสในสิ่งนั้นมากกว่า แล้วก็ยังไม่ได้แบบมองหาความสัมพันธ์อะไรมากขนาดนั้น แต่ว่ามีคนที่เขาแบบส่องดูติดตามชีวิตคุณ แล้วก็มีความสนใจคุณอยู่เนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเขาไม่ได้เป็นธาตุน้ำก็มีโอกาสที่จะเป็นธาตุลมได้นะ เมถุนตุลกุมนะคะ ซึ่งแบบมาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะที่เขาแบบมีความสนใจ มีความชอบ มีความรู้สึกดีกับคุณตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นมานะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะ มีราศีพฤษภขึ้นมาตรงนี้ด้วยเนาะ ซึ่งตัวคุณเองน่าจะค่อนข้างเป็นคนที่แบบ เวลาถ้าจะมีความรักความสัมพันธ์อะก็ จริงจังระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คุณน่าจะไม่ได้รีบหรือว่าไม่ได้โฟกัส คือค่อนข้างรู้สึกโอเคกับความโสด แล้วก็อยากที่จะ เขาเรียกว่าเติบโตในเรื่องราวชีวิตในเรื่องของตัวเอง หรือว่าในเรื่องของงานมากกว่านะคะ ตรงนี้เนาะมันเลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะปิดกั้นเนาะแล้วก็ยังไม่พร้อมนะคะ ไม่ได้รีบในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ยังอยากที่จะโสดยังอยากอยู่คนเดียวมากกว่าตรงนี้เนาะแต่ก็มีโอกาสนะคะ ในอนาคตที่จะมีคนเข้ามาแล้วถูกใจคุณนะ ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ คือจริงๆตอนนี้มีคนสนใจคุณแหละแต่ว่า มันยังไม่ได้เป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่า ตรงสเปคหรือว่าถูกใจคุณมากขนาดนั้น ด้วยความที่ในบางคนอ่ะคนที่เขาชอบคุณอ่ะคุณกับเขามีความต่างกันด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของศาสนาก็เป็นในเรื่องของอายุหรือว่าตำแหน่งการงานตรงนี้ที่มันค่อนข้างต่างกัน เพราะแอนเห็นว่าเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ตรงนี้นะมันก็เลยทำให้ มันมีความต่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเขาเองก็รู้สึกได้เนาะแต่ว่าเขามีความสนใจนะคะ แล้วก็ ชอบหรือว่าปลื้มคุณอยู่นะ ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะซึ่งพลังงานนางฟ้านะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะที่ขึ้นมานะมันเป็นไพ่ long distance relationship นะคะกับ we shall meet again เนาะจริงๆแอนมองว่าคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะมีคนที่คุณนึกถึงคิดถึงหรือว่า ยังอยู่ในใจของคุณอยู่นะ ซึ่งคนคนนี้คุณกับเขาอาจจะแบบไม่ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะนะ หรือว่าเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ในบางคนน่ะ เขาเรียกว่า มีคนที่คุณแบบคิดถึงอยู่แล้วก็อยากเจอนะคะ ตรงนี้เนาะ มันเป็นลักษณะประมาณนี้มันเลยทำให้ตัวคุณเองแบบยังไม่ได้เปิดใจให้ใครมากขนาดนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เพราะฉะนั้นมีคนสนใจคุณนะ มีคนชอบคุณแอบสนใจคุณอยู่ แต่ว่าตัวคุณเองยังปิดกั้นนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้ใครนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ก็คือกองนี้นะว่า1 ถึง 15นี้นะคะ ความรักคนโสดนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณไม่ก็คนที่เขาสนใจคุณนะคะ มีพฤษภเนาะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีมีนนะคะ แล้วก็ราศีธนูนะ มีเลข14เลข37เลข10 24 21นะคะ เป็นวันเกิดนะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือคนที่เขาสนใจคุณชอบได้หมดเลย มาดูกันนะคะว่า ชีวิตของคนโสดเนาะที่เลือกกองที่3นะคะ1 ถึง 15นี้ชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคนโสดนะที่เลือกกองที่3นะคะ1 ถึง 15นี้นะชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะในไพ่3ไม้นะคะ คือตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีการวางแผนหรือว่ามีความคิดไอเดียบางอย่างนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่บางอย่างในเรื่องของงานตรงนี้เนาะซึ่งมีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะกับสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณสนใจตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะสำหรับคนโสดนะบางคนเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะอาจจะรอคอยเหมือนแบบคนเก่าๆนะคะที่คุณแบบยังมีความรู้สึกดีกับเขาอยู่ให้เขาวนกลับมาได้นะแต่ว่าพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองค่อนข้างแบบอาจจะมีไอเดียบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะแล้วคุณแบบมีการตัดสินใจทำซึ่งมันจะประสบความสำเร็จแล้วแบบดีมากๆด้วยนะ ซึ่งสิ่งที่คุณแบบกำลังตัดสินใจหรือคิดกำลังวางแผนจะทำอยู่ตรงนี้มันจะค่อนข้างดีหรือปังมากๆนะคะในช่วงเดือนสิงหาปีนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะมีราศีตุลเนาะแล้วก็ราศีสิงห์ขึ้นมาซึ่งมาดูกันนะคะว่าความรักของคนโสดเนาะที่เลือกกองที่3นะคะ1ถึง 15 มีนาเมษายนนี้นะคะจะเป็นยังไง โอเค มีโอกาสเนาะที่ตัวคุณเองอาจจะไปชอบไปแอบชอบไปแอบสนใจใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่งคนนี้เป็นคนธาตุน้ำเนาะมีกรกฎพิจิกนะคะเป็นคนที่นิ่งสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะบางคนเป็นต่างชาติเนาะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการหย่าร้างมาได้นะคะตรงนี้ที่คุณแบบอาจจะไปแอบชอบหรือว่าแอบสนใจคนคนนี้แล้วก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดนึกถึงเขาอยู่ตลอดตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเจอคุณอาจจะรู้สึกผูกพันกับเขาเลยก็ได้นะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะมันเลยทำให้คุณแบบนึกถึงวนเวียนอยู่เสมอรู้สึกว่าแบบถูกชะตากับคนนี้จังเลยคุ้นเคยกับคนนี้จังเลยเอ๊ะเราเป็นคู่กันหรือเปล่าประมาณนี้ได้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะมันมีไพ่ราศีสิงห์เนาะขึ้นมาตรงนี้ไพ่ราศีกันนะคะขึ้นมาตรงนี้มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองแหละน่าจะไปแอบรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งนะคะนะตรงนี้เราก็เหมือนคิดวนเวียนนึกถึงผูกพันอยากดูแลอยากเทคแคร์ประมาณนี้ได้นะคะรวมถึงในบางคนเนาะมีโอกาสนะคะที่อาจจะมีคนเก่าๆเนาะวนกลับมานะคะนะเป็นคนที่คุณยังมีความรู้สึกดีกับเขาอยู่แต่คุณและเขามีความต่างกันบางคนต่างกันในเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมบางอย่างที่มันค่อนข้างต่างกันนะคะแต่ว่าคุณก็ยังนึกถึงเขาเขาก็ยังนึกถึงคุณนะคะแล้วมันเคยมีช่วงเวลาที่แบบนิ่งหรือว่ามีการห่างเงียบกันไปตรงนี้ก็มีโอกาสเนาะที่จะเป็นคนเก่าๆคนนี้วนกลับมานะคะหาคุณได้อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้วนกลับมาก็เป็นลักษณะที่คุณทั้งคู่มีความนึกถึงคิดถึงกันอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้แสดงออกแบบเก็บความรู้สึกไว้ ได้ด้วยเช่นกันนะในช่วง 1-15 เมษายนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งพลังงานนางฟ้านะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Destiny แล้วก็ Thinking of you เนาะจริงๆคุณน่าจะมีคนที่แบบคุณนึกถึงคิดถึงอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ได้เป็นคนที่คุณแอบชอบก็เป็นคนเก่าๆที่คุณยังมีความรู้สึกนึกถึงแล้วก็ผูกพันกับเขาอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของพรหมลิขิตนะที่คุณทั้งคู่ยังมีต่อกันและกันนะคะแล้วไม่ใช่แค่เขานะไม่ใช่แค่คุณนะที่คิดถึงเขานะคะในความเงียบเขาเองก็คิดถึงคุณด้วยเช่นกันนะสำหรับ คนที่เลือกกองที่3นะก็จะประมาณนี้นะคะจบไปแล้วนะเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะว่า ความรักคนโสดนะที่เลือกกองที่4นะคะ1ถึง 15 เมษายนนี้นะความรักของคุณนะคะจะเป็นยังไงเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่4นะก็คือกองนี้นะคะขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะไม่ก็คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณเนาะมีพิจิกนะคะมีมีนนะมีเมษมีธนูแล้วก็เมถุนนะคะมีเลข20มีเลข2เลข15 13แล้วก็เลข7นะคะเป็นวันเกิดนะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือคนที่ จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณชอบได้หมดเลยขออนุญาตดูชีวิตนะคะของคนโสดเนาะที่เลือกกองที่4นิดนึงนะคะว่าชีวิตของคุณเนี่ย1ถึง15นี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับคนโสดนะคะที่เลือกกองที่4เนาะ มาดูกันว่า1ถึง15นี้นะคะชีวิตของคุณ เป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันเนาะ1ถึง15นี้นะ โอเคคนโสดที่เลือกกองนี้นะคะ1ถึง15นี้ตัวคุณเองจริงๆแอนเห็นว่าคุณก็ยังโสดนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังกับตัวเองนะคะกับการที่ทำให้ตัวเองแบบมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นบางคนมีความคิดที่อาจจะอยากมีบ้านมีรถมีที่ดินนะคะ <coughs> ได้นะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะเพราะมันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะ มีความคิดในการที่ อยากให้ตัวเองแบบเติบโตมากขึ้นในชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเอง15วันนี้คุณจะค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองนะ ทำอะไรก็แบบดูดีไปหมดเลยนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างใช้ความคิดตรรกะเหตุผลนะคะในทุกๆเรื่องเสมอนะไม่ใช้อารมณ์เข้ามาเลยนะคะแล้วก็อาจจะแบบ <coughs> เป็นลักษณะที่คุณเองอาจจะ คือยุติธรรมเนาะตรงไปตรงมานะคะในเรื่องของงานเนาะแล้วก็ค่อนข้างมีความเด็ดขาดในตัวเองด้วยเช่นกันเนาะซึ่งแอนเห็นว่าจริงๆตัวคุณใน15วันนี้คือ มันเขาเรียกว่ามั่นคงอยู่แล้วบางคนนะเป็นลักษณะที่อาจจะมีความคิดถึง เรื่องเก่าๆคนเก่าๆแล้วทำให้คุณแบบอาจจะรู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อนะคะนะตรงนี้เกิดขึ้นได้ว่าแบบเอ๊ะเราจะไปคิดถึงทำไมในเมื่อชีวิตเราก็ดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ได้เนาะซึ่งความรักของคุณนะคะคนโสดเนาะที่เลือกกองที่ 4นะคะความรักของคุณได้ไพ่ควีนเหรียญนะ Wheel of Fortune นะคะ Chariot เนาะ เด็กไม้นะคะ แล้วก็ Lover เนาะโอเค มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณนะ โดยที่คุณอะไม่ได้ทำอะไรคือคุณอยู่นิ่งๆของคุณนี่แหละ คุณก็โฟกัสที่ตัวเองนะคะเหลืองงานเหลืองเงินชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นควีนเหรียญเนาะคุณน่าจะค่อนข้างแบบรักตัวเองมากๆ แล้วก็อยู่ด้วยตัวเองได้นะคะ ซึ่งมีคนเข้ามาหาคุณนะ มีไพ่ Chariot กับ Lover นะคะ ตรงนี้เนาะ จริงๆมีโอกาสที่จะมี2คนได้นะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ซึ่งคนทั้งสองคนนี้ คนนึงเนี่ยเป็นราศีกรกฎได้ อีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นราศีเมถุนก็ได้นะคะ ที่เข้ามาเนาะซึ่งคนที่เป็นราศีกรกฎคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างลุยนะ มีความต่างจากคุณเยอะๆ อาจจะเป็นคนที่ขับรถเร็วชอบออกกำลังกาย เป็นลักษณะของคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ วิศวกรนะคะ เครื่องยนต์นะแอร์สจวตหรือว่าแบบทำเรื่องขนส่งอะไรพวกนี้ได้นะคะ ที่แบบเข้ามาเนาะ ซึ่งมันเป็นลักษณะที่เขาอาจจะเข้ามาชอบคุณแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าเป็นลักษณะที่เป็นโชคชะตานำพาให้คนคนนี้เข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาสนใจอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกคนนึงอาจจะเป็นคนราศีเมถุนก็ได้ ที่มีความน่ารักมีเสน่ห์มากๆนะคะ เข้ามาแบบหาคุณเข้ามาชอบเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของโชคชะตาด้วยเช่นกันที่ดึง2คนนี้เข้ามา หรือในบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวกันเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะที่เข้ามาคือเขาอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เป็นคนหุ่นดี เป็นคนลุยๆนะคะรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่าเข้ามาติดต่อกับคุณ ซึ่งคนนี้มาทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์เนาะหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณสนใจนะคะ แล้วเขาก็เอาเรื่องนั้นอะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะซึ่งจริงๆไพ่มันเป็นไพ่ Lover เนาะที่ขึ้นมาก็ให้ดูให้ดีนิดนึงนะคะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะหรือว่าโสดแต่ว่าไพ่ Lover ตรงนี้แอนมองว่าในบางคนนะเขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วก็ได้เนาะ Wheel of Fortune นะคะคืออาจจะเคยเป็นเพื่อนเก่านะคะ สมัยเรียนก็ได้นะแล้วอยู่ๆแบบเหมือนอาจจะไม่ได้อะไรกับคุณหรอก แต่ว่าอยู่ๆช่วงนี้เขาอาจจะแบบเข้ามามีความรู้สึกดีๆกับคุณ แล้วก็อยากรู้จักคุณมากขึ้นอะไรเงี้ยได้ด้วยเช่นกันนะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณอยู่นิ่งๆของคุณเนี่ยแหละ 15 วันนี้จะมีคนเข้ามานะคะสำหรับคนโสดเนาะ ซึ่งไพ่นะคะของคุณเนาะที่ได้เป็นไพ่ passion เนาะแล้วก็ Faith Relationship จริงๆ คนคนนี้ที่เข้ามาแอนมองว่าเขาน่าจะค่อนข้างชอบคุณหรือว่าหลงเสน่ห์คุณเนาะเพราะคุณมีบางอย่างในแบบที่ค่อนข้างดึงดูดเขาได้ดีนะคะ แต่ว่า คือไม่ได้แต่หรอกความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเหมือนที่คุณแบบฝันไว้เหมือนที่คุณคิดไว้เลยนะคะหรือคนคนนี้ที่เข้ามาเขาอาจจะเป็นเหมือนคนที่คุณอยากจะได้คนแบบนี้มานานแล้วเป็นคนในฝันเป็นคนที่คุณอธิษฐานเป็นคนที่อยากได้แล้วแบบ เขาเข้ามาจริงๆในชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้อะไรเงี้ยได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะก็ยินดีด้วยนะคะมีคนเข้ามาหาคุณเนาะแล้วก็ค่อนข้างแบบมีเสน่ห์นะแล้วก็แอนมองว่าน่าสนใจแล้วก็มีความถูกใจนะคะแต่ว่าก็ค่อยๆดูกันไปเพราะมันเป็นเหมือนแค่การเริ่มต้นแล้วเขาก็เหมือนสนใจคุณอยากลองรู้จักคุณนะคะก็ลองพูดคุยเปิดใจกันดูเนาะสำหรับ คนที่เลือกกองที่4นะคะก็จบไปแล้วทั้ง4กองนะคะขอบคุณมากๆนะสำหรับการติดตามนะคะจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะมันเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย